สวัสดีครับพี่น้อง
ใช่
มื้อนี้ตาวิตร์คนรักป่าก็ได้มา เข้ามาหน้างานนี้เนาะครับ
มาเร็ว
มางานต่อเติมมาเก็บงานครับวันนี้ เก็บงานครับ
อืม
นี่กำลัง
โอเค
นี่ทำห้องนะครับเนี่ย
แกเชือกเนาะ
หลังคาก็เรียบร้อย
พบกับช่างกวิทย์คนรักป่านะครับ
อืมช่างวิทย์คนรักป่า
มันคนละฝั่ง
พอ
ติดดีจริง
อันนี้ก็ติดเลยนั่น
เอาใส่ก็
ชามไข่ ฮะ
อืม
ชามไข่
ตามเข้า
อ่ะ กดของเขา
ดันดันดัน
ทำไมมีเอาสว่านที่มัน สว่านมือถือน่ะตัวมันค่อยๆหมุนน่ะหน่อย อันนี้มันหมุนแรง นี่ประตูกระเบื้องใหม่ครับนี่
ท่านกูเปลี่ยนปลั๊กใหม่แล้วแม่งก็ติดดีดีแล้วเกาะตรงไหนก็ติดตรงนั้น
พอพอชนเลย
โอ้แข็งกำลังได้
ยังกึกนี่
อืมเอามาวางแป๊บเดียวแข็งอ่ะ
ลากรรมกรนี่
ไข่ไข่คนผสมเองลูกดิ อืม
อันหนามันก็เอาไหน
หมดม่วงคม
อืม
ปูนใส่เข้มผลว่า พอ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 
ไข่บ่
บ่ กรรมกรยิ้มนู่น <laughs> กำลังก่อโดยช่างชำนาญงาน
ทำจน
ทำจนเล็บสิไม่มีแล้ว
อืม เหยียบเฮียน
จ่าด่วนแกปลูกผักบุ้งไหม
โอ้
ฮะ
โอ้
บ่ได้ให้แกเก็บขายให้เนาะ
อืม
ไปขายต่อให้อีเตน
อีแต่
เมื่อวานเขียดกับผัวมันไม่ยอมขาย